หมอลำเพลินเด้อมาแล้วเสียงแซวแซวเอิ้นมาใส่ ละโสดบ่น้อหัวใจ ละโสดอยู่เด้อหัวใจ มาฮักบ่าวเด้อต่างบ้านเอาไปเอิ้น แม่นว่าแฟนแน่เด้อนาง อย่ารอ สาเออ
เอาไปเอออย่างเงี้ย
เอามันเป็นมันลงสำเนียงเราไง
อ๋อ
เห็นลำเพลินเจ้าอย่าเมินสายตามาแล้วมา คนหัวใจหาแพงขึ้นเวที ออกทำการแสดงยืนตำแหน่งที่หัวใจติดดิน ด้วยความฮัก ด้วยหัวใจมุ่งหมายความตั้งใจ ยังมากมายบ่สิ้น ฮักหมอลำคำว่าศิลปินคนพื้นถิ่น ผ่านเสียงลำเสียงแคน ยังจำแม่นอย่าลืมกันเด้อคำเว้าฝากส่งใจยังคงคิดนำบ่สิ้นทวินโออาวหาคิดพ่อหน้ามันแก่นคือเดิมคิดพ่อหน้ามันแก่นคือเดิมเพิ่มคือความจริงใจที่ส่งไปถึงเจ้า คนเก่า หมอลำเพลินคนเดิม เหมือนเดิมบ่มีวันเปลี่ยนแปลง เคยฮัก เพิ่มเป็นฮักแห้งแห้ง เบิ่งแงงความคิดฮอดบ่เศร้า ฝากหัวใจอยู่ด้วยนานนาน
มัวเอายังไม่ เอายังไม่จบ อืม
ผลงานยังสืบสานคือเก่า หอมหอมตอมเข้ามาหมู่เฮา มาเจ้าเตยตามคำขอ มา สวยได้หน้ายำศพสายตาพ่อมอยกับที่หน้าเวทีให้มีหักแท้เด้อล่ะอย่าลืมแอบคิดปลื้มเต็มตื้มในใจแอบคิดปลื้มเต็มตื้มในใจขออย่าหลงลืมไว้บัดห่างกันวันมือ เธอคือแรงใจมากมายเหลือเกิน ลำเพลินลำหักลำนำคำมัน สัญญา ว่าจะไม่ลืมกัน บ่แม่นทางผ่านแต่คือฐานที่มันจริงใจ ลำเพลินมาแล้วเด้อพี่น้อง ถึงมอง มันมวนอย่าเฝ้าไปใส่ เสียงนี้มีความฮักส่งไป ถึงใครคนนั้นคงรู้ตัวดี
อ่ะจบแล้วนะ
ยับทั้งนี้มาสบสายตานำไอสาเกินเบาลำเพลินหัวใจหักแท้ละยังว่างแน่นอน
เพลงนี้มันยาวมากเลยนะ
อยากขับตอนไปอยู่ในใจ อยากขับตอนไปอยู่ในใจเฝ้าสมัครไว้ไว้สิรับเป็นแฟนอายรับไปแล้วแฟนอาย จบแล้ว
เอาโอเค
เออจบแล้วดี
เขาให้ร้องนิดเดียวยังร้องตั้งตั้งหลายเพลง
เออรอทั้งเพลงเลยอ่ะ